โอเคทุกคนอยู่กันในเกม Dota นะครับกับ Hero Night Stalker นะฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อมันซับ5นี่วะ Dawnbreaker ดีมา ใครได้ first อ่ะเราเสียเหรอ มันแลกเลนกันเหรอที่แรกผมนึกว่ามันเอาไอ้นี่มาล่าเนี่ยวิดด็อก เพราะว่าวิดด็อกมันได้ซับ4ผมว่าจะออกเป็น Echo Saber แล้ว Scepter ว่ะทุกคน skill 1มันจะ LE อ่ะ
Wow.
อีก100 กว่าบาท Falcon Blade เอามา regen mana เล่นลึกมากระวังนะเพื่อน อ้าวกลางคืนพอดีว่ะ timing จัดจัด <laughs> อ้าวเวล4ด้วย แปลงร่างอะ หน้ายังดุเลย skill 3มันเป็น skill passive ติดตัวนะครับเวลากลางคืนมันจะแปลงร่างนะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่บวกกับความเร็วในการโจมตีนะครับ ใจเย็นจันแบงค์ ตอนนี้กำลังเดือด แบงค์ทักมา
Your middle tower is under attack.
Offlane เป็นไรอ่ะ
Your middle tower is under attack.
เป็นไอ้นี่ปะ Butcher ปะปัดปะ ได้ปะ
Daywalkers. Yes. The sun sets. Darkly now.
จี
Dark wings.
จีอย่างเดียว ไอ้น้อง
Listen for the wings of the night.
ไลออนวับซ้อนล่าง
The beast stalks.
ผมยังไม่ได้อัพ skill 2อ่ะ skill 2มันจะใบ้นะครับรอบๆตัว ถ้าเป็นกลางวันระยะของ skill 2จะอยู่แค่3วินะครับแต่ถ้ากลางคืนมันจะนานขึ้นนะครับออร่า skill 2แล้ว
Your middle tower is under attack.
I'll feast tonight. Killing spree! Nice. There won't be enough. I'm under Devil by day, demon by night.
เอื้อ <laughs> นิดเดียวเอง เมื่อกี้ป้อมมันตีผมที่สุดท้าย กลางวันนี้เราจะกากเลย จะง่อยเลยฮะ ตัวมันเป็นแวมไพร์เนาะ ไม่ค่อยถูกกับแสงแดดสักเท่าไหร่
Darkly now. I come to feed.
โอ้กี่ตัววะเนี่ย
I remember the first day. Night Procession. Bring on the night.
ได้ไหมไม่ได้โอเค
Dark wings.
Radiant's courier has been killed.
Gold remains.
Go go go. อ้าว
Night silence.
คลิปมันเยอะเมื่อกี้
Bottom is missing.
ผมไปกด skill หนึ่งใส่ creep เมื่อกี้
Dark wings.
ผมเห็นสามมันมีดอเบกกับไซเลนเซอร์
On the hunt. Daywalker, Night Stalker. Suffer. This comes the nocturne one.
Your middle tower is under attack.
Killing spree! No more from me. I stalk my next meal. I'm under attack! To battle. Devil. Sunshine.
ถอยครับ ผมหมดละ เฮ้ย นิดเดียวแบบนิดเดียว กูตายเฮ้ยดีนะ warp ทันแต่เจ warp ไปเลย Shard ก็ดีนะครับ Shard มันจะสามารถกิน creep แล้วมันได้ฟื้นฟูนะครับ เลือดมันนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ค่อนข้างที่เยอะ
Your war ends. Night's procession. Dark wing.
ผมขอ BKB ก่อนนะ
My power is growing. In the forest of the night.
คือเลนผมมันชนะ
Dire's structures are fortified.
ปัดมัน offlane ใช่ปะ กูงงกับ item อ่ะมันเล่นเป็น sup เลยอ่ะอย่าบอกว่าไซเลนเซอร์
Enemy's bottom tower has fallen.
เป็น off นะ
Your middle tower is under attack.
ไม่แน่ใจ บอกกู ชักจะแบบ งงๆนิดนึงว่ะ เออไม่เป็นไรช่างมัน ไปผ่านไป go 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 go
Your middle tower is under attack.
กลางคืนต้องออกล่าครับ ไม่น่ารอดวะเนี่ยกูเนี่ย โดนฉีดเรียบร้อย ฉีดกลับ คือผมมี ulti ผมอยากเล่นไงไม่อยากดอง ulti ไว้ เวลา ulti cooldown เราค่อยกลับมาฟาร์มอะไรเงี้ย
Your top tower is under attack.
งั้นก็ฟาร์มยาวๆเลย BKB เขาเล่นทีเดียว น่าจะไล่ไลออนนะผมอะ
Your middle tower is under attack.
บนน่าจะเยอะน่าจะ 4-5 ตัวได้เลย โอเคอยู่กลางหนึ่ง สองตัวกลางสองตัวมีสเปกเตอร์ลงได้เอาเพื่อนตาย BKB ครับ
Your middle tower is under attack.
โดต้า1 vs 1เป็นไงล่ะ กูแปลงร่างแล้วไม่ล้อละเดี๋ยวเพื่อนตายวะ
By morning, you'll be not but bones. You expected daylight to protect you? Dark wings.
โคตรเท่ปีกมันเป็นเหมือนปีกมังกรเลยวะ
Stalk my next meal.
Haste.
Darkly now. Stalking.
Radiant structures are fortified.
ประมาณ 900ผมได้ Mage Slayer ไม่อยากเล่นอ่ะผมอยากมี ulti แล้วค่อยไปเล่นอ่ะหรือไม่ก็ตอนกลางคืนอ่ะ คือช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เราเก่ง จะให้ผมวิ่งตีเงี้ยคือมันตีช้ามากเลยนะเอาจริง กลัวจะตบใครเขาตาย
Walking nightmare. Feel my talons. Devil by day, demon by night. Night's procession. Darkly now.
ไม่มี ulti ไม่อยากเล่นเลยอะ พูดตรงๆนะไอ้น้อง
Roshan has fallen to the Dire.
ไปแล้ว
Stalking.
กลายเป็นโรคหูดับเลยเมื่อกี้โดนใบ มันตีช้าตรงนี้แหละฮะ มันไม่มี Echo Saber ต่อ damage อะ
There's no escape.
แล้วกว่าจะตีตายอย่างนาน
Night devours. In the forest of the night.
เดี๋ยวผมดันล่างให้แล้วกันเอา ม็อบกูโดนปะเนี่ย
Attack not this again. Comes
หนีหมดเลยอ่ะ ที่เหลือ
Not so fast. Darkly now. Take back the night. Remember the first day.
สเปกเตอร์ทำอะไรวะ ดิสเบดเหรอ ขึ้นไฟแบน ไอยาชะไฟแบนในฮอน
Enemy's middle tower has fallen.
ยาชะน่าจะแมนต้าแหละ talent 20อะไรดีวะ skill 2 cooldown เร็วขึ้น strength บวก20หน่วยต้อง strength บวก20หน่วยสิครับมันได้เลือดได้ damage skill 2เต็มที่ก็ถ้าไม่อัพ talent ก็15วิ ไม่ได้ BKB ลั่นไปแล้ว กลายเป็นโรคหูดับเมื่อกี้ แต่เรารอดก็โอเคแล้ว เอาวะ solo queue
The enemy's top tower has fallen.
บอกแคมป์วะ
Radiant structures are fortified.
ต้องถอยวะมันไม่ไหวอะ ลึกไป ลึกไป ฉีกเลยคนละทางให้หนุ่ม ขอให้โชคดี เขาเรียกว่าจุก ย้อน ไงก็ไม่รอดกูดูทรงละ โอเคเพื่อนต้องการสถานิก 200ให้เราก็ฟาร์มไป เวล18ให้อันตีมันแบบ โบนัสพลังโจมตีเยอะขึ้น ถึงจะเยอะก็ตบไม่ตายวะผมรู้สึกว่า damage มันขาดเยอะมาก
Stalking. None can stand against me.
ฟาร์มไป tower ล่างก็ได้ ไม่ต้องรีบหรอก ปัดมันน่าจะเล่น sup มากกว่าผมว่าไซเลนเซอร์น่ะ off ตัวจริงเลย
Not this again.
ดูจากทรงแล้วไม่ของมันน้อยมากเลยอะถ้ามันโอ้โห Mage Slayer BKB ว่ะ โคตรสุดอะ
Darkness hunger.
Just approach
Your top tower
ฮัตกากูโล เฟดบูทด้วยไม่ใช่ power trade หูดับโรคหูดับ ไม่ตาม อยู่ดีๆกลายเป็นคนหูหนวกเว้ย <laughs> นี่เป็นไงล่ะ
Bottom tower has fallen.
สุดเกินว่ะ ไม่เคยน้อยหน้าจริงทีมฉัน damage รวมๆตอนนี้500อ่ะ
The enemy's bottom tower.
เรียบร้อย damage หายแล้วเหลือ200กว่า แต่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดีครับ
The enemy's bottom barracks has fallen.
มันกิน creep ตัวเองได้เนี่ยวะ
The enemy's bottom barracks has fallen. Radiant structures are fortified. Dire structures are fortified.
เลือด 3,000
The enemy's middle tower has fallen.
เสียดายมันกินเพื่อนไม่ได้
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
ที่ผมด้วยวะโคตรสุดอะ ไม่ได้ ดูดิ โคตรกว้างอะ เท่จัด
The enemy's top tower has fallen.
เอาดิฝั่งนู้นก็ LE ฝั่งกูก็ LE อะ
The enemy's top barracks.
ถึงอาจจะได้ช้าไปหน่อยก็
The enemy's top barracks
คือกดปุ๊บมันได้เลยเหรอเจ๋งแจ๋วว่ะ
now
อะไรมันไล่อะไรกันวะเนี่ยเพื่อนกูโดนไล่เฮ้ย
Comes
ดอเบกมันไล่เพื่อนเราอะ ไปไหนแล้ววะ
The enemy's middle tower has fallen.
กินคลิปแป๊บ ฮิวฮิว พลังใจเต็มเปี่ยม ไปดีกว่า โดนกัด พลังใจหมดแล้ว โอ้มันจะ slow อะไรขนาดนั้น มึงเบื่อ <laughs> รู้สึกว่า damage มันเบาไปว่า skill หนึ่งกูเนี่ย ไปฮะเหมือนจะ
Roshan has fallen to the Dire.
ได้ เวลา จบกันแล้ว ผมว่าผมตีช้าผมขึ้น Moon Shard เลยดีกว่าวะ Moon Shard เลยไม่ไหว ขายนี่ทิ้งก่อนซื้อ Moon Shard กินไป ไม่พออยู่ดีตัง คืออยากเร็วกว่านี้คิริโตะคุง โอเคตายแล้วไลออน <laughs> โดนฉีดอะ ฉีดคนอื่นไว้ดีนักโดนฉีดคืนซะบ้าง มันน่าจะจบแล้วล่ะอนาคิน มันเกินควบคุมแล้วแหละ GG ครับทุกคนเกมนี้ประมาณนี้ Night Stalker เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลา บายฮะ